บรรยากาศที่ด่านช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ตรงข้ามกับด่านช่องจวมเมืองอันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาจะเห็นได้ว่าประตูฝั่งไทยเนี่ยเปิดทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับแต่ว่าทางกัมพูชายังคงปิดด่านตลอดเจ็ดวันโดยไม่อนุญาตให้ชาวกัมพูชาเนี่ยข้ามมาได้ยกเว้นอย่างเดียวคือกรณีของคนไข้ที่จำเป็นต้องเดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในฝั่งไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีพร้อมทั้งอนุญาตเฉพาะคนไข้เท่านั้นที่สามารถเข้าออกผ่านด่านนี้ได้ โดยไม่อนุญาตให้ล่ามหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเข้ามาในเขตกัมพูชาอย่างเด็ดขาดครับ สำหรับคนไข้ชาวกัมพูชาที่ต้องการมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในฝั่งไทยสิ่งที่จะต้องมีก็คือจะต้องมีใบนัดเฉพาะโรคที่ทางกัมพูชาไม่สามารถรักษาโรคได้อย่างเช่นโรคมะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่กัมพูชาไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าป่วยเป็นอะไรรวมไปถึงอุบัติเหตุรุนแรงด้วย ถ้ามีใบรับรองแพทย์ลักษณะแบบนี้สามารถข้ามมาได้นะครับ ส่วนโรคที่ไม่ร้ายแรงเป็นโรคเรื้อรังอย่างเช่นเบาหวานไขมันหรือว่าตรวจสุขภาพทั่วไป ยังสามารถที่จะเดินทางข้ามมาได้เหมือนกัน และก่อนจะเข้ามารักษาแนวทางปฏิบัติผู้ที่จะเข้าออกก็จะต้องติดต่อชุดทหารประสานงานชายแดนกัมพูชาไทยก่อน ต้องมีการส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับก่อนที่จะมีรถของโรงพยาบาลเนี่ยมารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยอีกทีหนึ่ง มีข้อมูลน่าสนใจจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีครับระบุบอกว่าตั้งแต่ที่ทางการกัมพูชาเนี่ยสั่งปิดด่านช่องจวมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาก็พบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยข้ามมารักษาลดลงครับมีเพียงผู้ป่วยด้วยโรคเรื้อรังนี่แหละที่ยังเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องเช่นผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องมารับคีโมนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องรับยากลับไปทานต่อเนื่องนี่ยังมีตัวเลขของผู้ป่วยกัมพูชาที่ยังข้ามมาอยู่แต่โรคอื่นๆหรือว่าสถานการณ์อื่นๆเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขของคนที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ตัวเลขลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากกรณีของการปิดด่านของกัมพูชาครับ